ภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดชลบุรี ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 เศรษฐกิจจังหวัดชลบุรีในเดือนพฤษภาคม 2568 มีสัญญาณขยายตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยด้านอุปทานขยายตัวจากภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และภาคบริการ ในขณะที่ด้านอุปสงค์หดตัวจากการบริโภคภาคเอกชน การลงทุนภาคเอกชน และการใช้จ่ายภาครัฐ สำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัด อัตราเงินเฟ้อ และการจ้างงานขยายตัว ด้านอุปทาน ขยายตัวร้อยละ 10.1 จากภาคเกษตรกรรม ขยายตัวร้อยละ 5.8 จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณผลผลิตไก่เนื้อ และยางพารา จากความต้องการการบริโภคที่เพิ่มขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 2.3 จากการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมที่ขยายตัว และความต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ รถยนต์ ผลิตภัณฑ์เครื่องจักรกล และแผงวงจรไฟฟ้าของตลาดโลก ภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ 19.6 จากนโยบายของรัฐบาลในการสร้างความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ส่งผลให้นักท่องเที่ยวยุโรปและสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้น และโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มระดับรายได้ กิจกรรมยกระดับให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่มีคุณภาพระดับนานาชาติของจังหวัดชลบุรี
ด้านอุปสงค์ หดตัวร้อยละ 15.1 จากการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ 28.2 จากการลดลงของรายจ่ายประจำประเภทเงินอุดหนุนทั่วไปของมหาวิทยาลัยบูรพา เมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และเทศบาลนครแหลมฉบัง ซึ่งได้เบิกจ่ายไปในเดือนมีนาคม 2568 การบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 1.3 จากการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มลดลง จากการนำเข้าสินค้ากลุ่มเชื้อเพลิงลดลง และผู้บริโภคระมัดระวังการใช้จ่ายจากปัญหาหนี้สินในครัวเรือน การลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 0.5 จากความไม่แน่นอนของนโยบายการเก็บภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้นักลงทุนมีความกังวลและชะลอการลงทุน ด้านรายได้เกษตรกร ขยายตัวร้อยละ 3.1 จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณของไก่เนื้อ ยางพารา และราคาไก่เนื้อและสุกรที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูง ด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ 0.3 จากราคาสินค้าในกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ กลุ่มเนื้อสัตว์ เป็ด ไก่ และสัตว์น้ำ การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 0.5 จากภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการเป็นสำคัญ